เราคงเคยได้ยินกันว่า เก้า ใน สิบ ของบริษัทและธุรกิจใหม่ บริหารจัดการล้มเหลวและต้องปิดตัวลง จากสถิติทุกๆ หนึ่งพัน ธุรกิจใหม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะล้มเหลวภายในปีแรก และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะล้มเหลวภายใน ห้า ปี แต่ถึงกระนั้น ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจที่สามารถก้าวข้ามผ่านปีที่ ห้า ไปได้ ก็อาจจะล้มเหลวก่อนถึงปีที่ สิบ ผู้บริหารหลายท่านอาจตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรคือสาเหตุ แต่เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองหรือไม่ว่า เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลวแล้วหรือยัง การพัฒนาการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการองค์กร ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยยกระดับการบริหารจัดการให้ธุรกิจ ขับเคลื่อนเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้หรือไม่นั้น ซึ่งหลายองค์กรพยายามพลิกกลยุทธ์ที่คิดว่าโดดเด่น และชูความต่างให้กลายเป็นจุดแข็งที่ดีและเหนือกว่า ฉะนั้นเพื่อมุ่งไปสู่การบริหารและการจัดการองค์กรในเชิงกลยุทธ์ ดังเช่น องค์กรชั้นนำที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการธุรกิจอย่างยั่งยืน พบว่าองค์กรเหล่านั้นมีกลยุทธ์ในการเดินไปสู่เป้าหมายที่แตกต่างกัน ดังนั้นการวางแผนการบริหารจัดการพัฒนาต้องให้เหมาะสมกับองค์กรนั้นๆด้วย GPBS Global Pro Business Solution เราคือบริษัทที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วยการพัฒนาองค์กรแบบองค์รวม ครับ War Room คือห้องที่ GPBS พัฒนามาเพื่อให้ผู้บริหารระดับสูง สามารถใช้ประมวลผลธุรกิจได้อย่างแม่นยำ ครอบคลุม และรวดเร็ว ที่ GPBS เรามีทีมที่ปรึกษามืออาชีพ ที่มีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษากับองค์กรชั้นนำมาแล้วทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อช่วยให้ธุรกิจของท่านสามารถปรับกลยุทธ์ในการแข่งขัน เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และพัฒนาการบริหารจัดการองค์กร เพื่อให้เทียบเท่ากับองค์กรธุรกิจชั้นนำในระดับสากล GPBS Global Pro Business Solution The Key to Business Excellence.